เฮ้ย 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 สนุกทุกการแล้วครับวันนี้ pb อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะผมก็จะเป็นซีรีส์ที่มาประจำสัปดาห์เนาะแล้วก็จะเป็นพวกปืนเก่าๆของเก่าๆนะอ่าในกล่องนี้ก็มีเบเล่สับไวหัวกระสุนแม่นสิบแม่นสิบก่อยี่สิบนะครับแต่ว่าเป็นรู้สึกว่าจะเป็นกล่องสุ่มโอเคเป็นกล่องสุ่มนะครับแล้วก็ดูกันเอาเลย <laughs> ส่วนมากเป็นของเก่านะครับเคยลงคลังแสงหมดแล้วนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะโอ้แล้วก็วิกบวกสี่สุดเทพนะครับก็คือสลับจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะอ๋อโอเคตามนี้นะครับทุกคนแล้วก็นี่เลยครับร้านค้าบนเว็บครับอย่างที่คุณดูเห็นเลยหรือ premium shop นั่นเองให้ดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรมาบ้างส่วนมากมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก premium shop เอ่อเขาเรียกว่าไงถ้าถ้าอัปเดตจริงๆเนี่ยไอของหน้าหนึ่งหน้าสองเนี่ยมันจะเปลี่ยนตลอดอ่าแต่ว่าไอหน้าสามหน้าสี่ขึ้นไปจะเป็นของเดิมๆแล้วนะครับจากที่ผมดูนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับปืน เค สาม นะครับผมบอกในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปอยู่แล้วนะ <laughs> ก็คุณดูจะรู้ได้เลยนะครับว่ามีปืนมาใหม่แล้วนะครับเฮ้ยถาวรว่ะโอ้โหถาวรไม่พอไม่มีหลอดซ่อมด้วยเหรอเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นอาวุธตั้งต้นนั่นเองนะครับผมเป็นอาวุธตั้งต้นก็เหมือนพวก เค ทู เค วัน นะครับหรือสไนไม้ปืนพกอะไรทำนองนี้นะครับก็คือมันไม่มีหลอดซ่อมด้วยนะครับเจ๋งเลยนะครับเจ๋งเลยอ่าเหมือนกับ เค วัน เค ทู นั่นแหละนะครับปืน เค สาม นะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามีทุกคนนะครับผมมีทุกคนแม้แต่คุณสมัครใหม่ก็มีนะครับเพราะมันเป็นอาวุธตั้งต้นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาเทียบกับปืนรุ่นเก่าแล้วกันนะ เค สาม นะครับอันนี้ขอเรียกมันรุ่นใหม่แล้วกันเพราะว่ามันเพิ่งเข้าเกมมาวันนี้นะครับอ่าก็นะครับเดี๋ยวผมขอเทียบกับ เอ็ม เค จุดสี่หก ตัวตัวแรกสุดก่อนเลยนะครับเรื่อง damage เรื่องอะไรเงี้ยโอ้โห เค สาม นี่ดูทำได้ดีกว่าเลยนะครับเห็นปะ V Recoil นะครับ M Speed H Recoil นะครับมีความแตกต่างกันแต่เรื่องความแม่นยำเนี่ยรู้สึกว่าตัว เค สาม เนี่ยไม่ได้ทำดีกว่าตัวเอ่อ เอ็ม เค จุดสี่หก นั่นเองนะครับผมอ่าแต่ว่าเรื่องจำนวนกระสุนระยะอะไรเงี้ยก็ เอ็ม เค จุดสี่หก ทำได้ดีกว่านะเพราะว่ากระสุนเนี่ยเยอะกว่าอ่าแต่ว่า เค สาม เนี่ยก็เขาได้เรื่อง damage ที่โดนทีก็จุกเลยนะครับโดนทีก็แอบจุกเอาเรื่องเลยนะครับแต่ถ้าเทียบกับ เอ็ม เค จุดสี่หก ตัวเอ่อ Succubus หรือเป็นตัว Recamo หรือเป็นตัวสมัยใหม่เนาะที่มีการปรับสเปคแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือผมก็มองว่าตัว เอ็ม เค จุดสี่หก Succubus เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับทำได้ดีกว่าอ่าแต่ถ้าเทียบกับพวก Gatling อะไรเงี้ยนะครับ อืม ตัว เค สาม เนี่ยก็ ถือผมมองว่ามันกลางๆอ่ะไม่ได้เชิงว่าดี แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเออแต่ก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เชิงว่าดีแต่มันก็ไม่ได้แย่นะครับอ่า แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะไปหาห้องลุยกันดีกว่านะครับเราก็คงไม่ต้องเล่นไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับปืนตัวนี้นะครับแล้วก็ ไม่ต้องจัดไอเทมอะไรมากมายลงไปเล่นเลย <laughs> เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพราะมันไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าเราต้องไปดูกันในเกมยังไงแล้วโอเค ไปหาห้องลุยกันดีกว่าครับไปครับ โอ้ เล็กอยู่นะอุ้ย โอ้ปืนเล็กอยู่นะเนี่ย หมายถึงแบบมันไม่ใหญ่เทอะทะเหมือนปืน อุ้ย <laughs> ชอบเสียงว่ะ <laughs> เอ้าไม่ชอบแล้วอันเนี้ยอ้า เรียบร้อย <laughs> อืม โอ้มัน มันเม็ดแรกนัดแรกคือยิงเข้าหัวแบบโป๊ะเลยว่ะ อันนี้คือยังไงแบบเป็นบัฟของปืนใหม่เหรอลืมปาระเบิดแล้ว แต่เฮ้ยอันนี้ปืนรุ่นพี่เลยนี่หว่านะ เอ็ม เค สี่หก ครับ ชีวิตจริงอะผมไม่รู้นะว่าปืน เค สาม กับปืน เอ็ม เค สี่หก อะอันไหนมัน มาก่อนมาหลังแล้วก็อันไหนมันดีกว่านะอันนี้ไม่รู้นะแต่ผมพูดในเกม อย่างเดียวนะครับอันนี้ผมพูดแค่ในเกมนะ เอายืนนิ่ง เอฟ เค คุยกันอยู่เหรอครับเห็นพิมพ์กันอยู่ มันเข้าหัวดีจังเว้ย เออทำไปเล่นไปนะ เข้าหัวดีจังเลย โอ้แต่ระยะไกลก็ระยะเมื่อกี้เลยแหละอืมก็ลำบากอยู่นะคุณดูไม่ได้เล่นง่ายอย่างที่คิดนะ เอ้าเปิดก่อนแท้ๆแต่โดนยิงหัวแม่นอีกแล้ว อืม โอ้โห อันนี้ผมคลิกค้างนะเวลาที่ผมยิงอ่ะผมจะคลิกค้างปืนนะ แต่เดี๋ยวผมคลิกย้ำๆแล้วกัน เพราะมันไม่ได้ คือจากที่ดูมันไม่ได้แบบว่าเหมาะกับคลิกค้างเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นปืน เอ็ม เค สี่สิบหก ตัวที่ปรับสเปคตัวใหม่อ่ะอันนั้นนะผมจะเล่นแบบคลิกค้างแล้วผมว่าน่าจะโดนเหลา เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่รอดละ เออผมจะเล่นแบบคลิกค้างจริง คลิกย้ำๆดีกว่าครับปืนนี้ อย่า อย่าเล่นแบบคลิกค้างเลยโอ้ยแม่นหัวกันจังเลย โอ้ยอันนี้ก็คลิกย้ำๆนะแต่ยิงไม่โดนนะครับ เรียบร้อยครับผมจบเกมอย่างเร็ว ดี
Protection. Double kill.
โอ้ หน้าเด้งแล้วครับคนดู โอ้ย เป็นไปได้ไงอ่ะทางขวาไม่มีคนเหรอ เป็นไปได้ไงทางขวาไม่มีคนออกมาวัด <laughs> โอ้ยตายตายตาย
Headshot. Double kill.
อืม โอ้ลวงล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 ง
Triple kill.
โอ้ยใครเห็นก็ว่าล่วงแล้วเมื่อกี้โอ้ยหัวแตกครับผม
Double kill. Triple kill. Chain killer.
โอ้มีธนูเล่นได้ไหมเนี่ยโดนด่าเปล่า
Chain killer.
<laughs> มันเหมือนเขี้ยวอ่ะ ไปแล้วไปแล้วหลุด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 แล้วเอ้าเฮ้ยไม่ตาย
Chain killer.
ขวายพึ่งอืม ผมมองว่ามันเป็นอาวุธตั้งต้นที่มันกลางๆจริงๆอ่ะแบบว่า ยังไม่ได้ดีมากแล้วก็ ยังไม่ได้แบบว่าแต่แต่คือมันไม่ได้กากไงเออมันไม่ได้กาก อันนี้ผมรู้สึกมันรู้สึกว่าเป็นปืนตั้งต้นที่ เจ๋งเจ๋งเลยนะเออเจ๋งเลยนะจริง นะครับใครที่กลับมาเล่นหรือเป็นผู้เล่นมือใหม่จริงๆนะผม ลองแนะนำปืนนี้ดูก่อน <laughs> จริงลองแนะนำปืนนี้ดูก่อน มันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนพวกปืนที่เขาเล่นกันทั่วไป อย่าง ที เจ็ดเจ็ด คิด โอ เอ อาร์ อะไรทำนองนี้นะ อ่า แต่ถ้าไม่มีปืนพวกนั้นน่ะลองเล่นปืนนี้ดูครับลองลองเล่นดู ขำๆก็ได้ จริงๆลองเล่นขำๆดูก็ได้ โอ้ แต่ใส่กระสุนนานไปหน่อยนะอันนี้ผม เอ่อ มีไอเทม reload กระสุนเร็วแต่ว่ามัน ถ้าไม่มีอะสิ ถ้าไม่มีก็ใช้เวลาเลยนะครับ ธรรมดาแหละของปืนบรรดาพวกร้อยนัด สวย อืมยังสาย โอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้โห พอจะเอาเพื่อนก็เก่งขึ้นมาทันที โอ้ยอย่าพึ่ง พอแล้วนะ <laughs> พอแล้วนะ ไหนๆก็ได้ปิดท้ายแล้ว
Win.
ดูกันต่อครับ เฮ้ย เฮ้ย
Double kill. Triple kill.
เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรครับผมเฮ้ยไปงั้นแหละ คนดูว่าเอ้าอะไรมึงวะ <laughs> เสียง L อยู่ไหนข้างบนปะตรงนี้เหรอ
Chain killer.
เฮ้ย เฮ้ยหัวกูเลย <laughs> ดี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 ปืนดีปืนดี ปืนดีคุณภาพดี สรุปบอกสรุปดีไม่ดีกันแน่วะ อืมโดนเหลาเลยเห็นไหม
Chain stopper.
ขอคืนนะ จังหวะมันได้พอดีอ่ะ
Double kill.
โอ้โห อืม
Double kill. Triple kill.
<laughs> โดนเต็มๆนี่คือแบบ คนโดนนี่คือแทบจะไม่มีโอกาสสวนเลยอะ แต่พอเริ่มไกลหน่อยมันเล่นยากว่ะ
Headshot.
ขอบคุณครับเพื่อน กำลังแย่เลยเพื่อน อืม เรียบร้อย
Blue team win.
เอ้า อะไรวะ จะเหล่าเขาแท้ๆ โอ้โห เหล่าไม่โดน เหล่าไม่โดน ว้ายโดนระเบิดโอ้ ไปไหนวะมานี่ดิลงหัวแดง
Chain stopper.
เอ อได้เหล่าสักที เมื่อกี้ลงมาไม่เห็นเขา เขาแอบอยู่ชั้นหนังสือ นี่เลย
Double kill.
โดดยัดเข้ามาเลยเอ้า
Triple kill.
ไปไหนดีครับ สวยเลย assist ปิงปิง <laughs> assist ปิงปิงโอ้โหปิงปิงอีกแล้ว
Protection. Double kill.
โอ้โห โดนทีเจ็ดแม่นๆจัดหัวให้แบบคมๆ
Double kill. Triple kill.
โอ้ตัวพิบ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 เออ โน อะไรกันครับเนี่ยแหม ไม่หลังๆนี่เหมือนวิ่งเหลาอย่างเดียวแล้วนะผมเนี่ย
Double kill.
<laughs> เฮ้ย เอางี้ดิเอางี้จริงดิ
Helmet protection.
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดุจัดเลยนะแหม ดุจัดเลยนะดุจัดเลยนะหืมหืม ไม่ต้องกลัวฟื้นหรอกนายยิงเราแค่นั้นเราก็ไม่ฟื้นแล้วแหมเขากลัวฟื้นนะเขากลัวฟื้นครับ หลังๆนี่ไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้วนะปืน เค สาม เนี่ยหลังๆนี่ธนูอย่างเดียวนะ หลังนี้หลังๆนี่ธนูอย่างเดียวแล้ว
Double kill. Headshot.
นี่ headshot you know what โอ้ให้ผมแอคหน่อยไม่ได้หรอ แต่เล่นไปเล่นมาผมคิดถึงปืนนี้เฉยเลย เออจริงนะ แต่ปืนนี้มันได้ระยะไกลกว่าอยู่แล้วเพราะว่าที่ผมเทียบสเปคดูอ่ะอ่าปืนปืนเนี้ยผมว่าในบรรดาร้อยนัดอ่ะเอาปืนนี้มาเล่นอ่ะดีกว่า จริงๆเอาปืนนี้มาเล่นดีกว่าแต่ว่าเข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนตั้งต้นเนาะ เค สาม อ่ะ ถือว่ามันก็ถือว่าทางเกมเขาก็ทำมาได้ดี ในแบบของมันอยู่แล้วนะในในเอ่ออาวุธตั้งต้นเนาะถือว่าทำมาได้ดี ในในความเป็นปืนตั้งต้น แต่ถ้าเอามาเทียบในบรรดาปืนกลหนัก ในสายปืนเขาอะ ผมว่ามันยังกลางๆอ่าผมว่ามันยังกลางๆ
Headshot.
โอเคก็ไม่มีแล้วละคลิปนี้นะครับหลังๆก็ไม่หยิบแล้วนะไม่ไหวละเบื่อ <laughs> เบื่อละ เค สาม
Chain headshot. Triple kill.
เนี่ย ไอเนี่ยเจ๋งกว่า <laughs> ใช่ไหมไอเนี่ยเจ๋งกว่าถ้าเอามาเล่นจริงๆอ่ะเออ เนี่ย
Headshot.
โคตรเฟี้ยว เนี่ยโคตรเฟี้ยวระยะนี้ยิงได้แบบชัวร์ๆเลย
Killer.
นะครับยิงได้แบบชัวร์ๆแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับแต่ถ้าเทียบกับ เค สาม เค สาม ยิงระยะเมื่อกี้ เนี่ยจากประตูบ้านเราไปประประตูบ้านเขาเนี่ย ยังต้องคุมปืนอยู่นะครับยังต้องแบบค่อยๆคุม โอ้โหอันนี้อันนี้ไกลเกิน เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะเมื่อกี้เสียดาย เนี่ย เนี่ยแต่เอาเออ เอา
Double kill.
งั้นเหล่าเลยแล้วกัน
Protection.
โอ้โหหน้าเด้ง
Triple kill.
ดีแล้ว ที่เป็นปืนตั้งต้นมาใหม่
Chain killer.
มันจะได้มีอะไรที่แบบ
Chain killer.
ที่สายฟรียังมีตัวเลือกให้เล่นนะครับ ถือว่าดีถือว่าดี
Chain killer. Chain killer.
อ่ะ ปิดปิดปิดฉากเลยเพื่อนเนี้ย <laughs> ขอปิดฉากนะโอเคเพื่อนเราปิดฉากไปซะแล้วนะครับ
Blue team win.
นะฮะก็ตามนี้นะครับผมไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะครับ คนดูมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมแต่ส่วนตัวผมก็ ให้ให้หนึ่งคะแนนตรงเรื่องที่เอ้ยมาเป็นปืนปืนแบบว่าปืนใหม่แล้วเป็นอาวุธตั้งต้นเอออันนี้ผมให้เลยหนึ่งคะแนนนะครับผม อ่าก็แค่นี้แหละนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm